สวัสดีครับวันนี้มาล้างเลนส์ Nikon ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ นะ เป็นรหัส แปดสามสี่ อ่ะอันนี้เป็นหน้าเลนส์รหัส แปดสามสี่ ตัวนี้ผมแจ้งลูกค้านะครับว่าเอ่อถ้าล้างที่ผมเนี่ยผมจะล้างพวกเกลียวโฟกัสให้ใหม่แล้วก็ใส่จระบีไปให้นะอืมจระบีที่ใส่จะเป็นจระบีเฉพาะทางแบบนี้นะครับ เป็นของสำหรับใส่เลนส์หาซื้อได้ตามตามญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมีเหมือนกันอ่ะทีนี้มาฟังเสียงโฟกัสที่ผมอยากจะถ่ายให้ดูนะ ต้องฟังเสียงดูนะครับ มันจะเป็นเสียงฝืดๆนะมันจะเป็นเสียงอย่างนี้นะครับ สาเหตุมาจากเอ่อจระบีอันเก่าเนี่ยมันแห้งไปแล้ว มันคือตัวกล้องมันก็อายุเยอะแล้วเนาะ คือไอตัวจระบีตัวหล่อลื่นอะไรเนี่ยมันฝืดมันแห้งหายไป อืมทีนี้มันก็เลยมีเสียงนี้อาจจะฝืดๆหน่อย แต่คือมันโฟกัสได้แหละ แต่ถ้าเกิดล้างแล้วก็อัดจระบีใหม่ไปเนี่ย มันก็จะ smooth ขึ้นนะครับ อืม ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะล้างทำความสะอาดไปให้ อย่างเช่นพวกนี้พวกคราบฝุ่นอะไรเงี้ย จะล้างไปให้นะครับ แต่มันจะไม่เหมือนใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย สีมันลอกด้วย อืม สีมันลอกด้วย ถ้าทำ ถ้าจะให้ใหม่ใส่ปิ้งเนี่ย ก็คือต้องถอดหรือทำสีใหม่หมดนะ อืม อ่ะ อย่างเช่นเนี่ย ตัวด้านในเนี่ยเห็นไหม มันจะมีฝุ่น แล้วตรงนี้ก็จะเป็น จริงๆตรงนี้มีจระบีนะครับ เป็นคลิกของมัน ก็แห้งเสื่อมเสื่อมสภาพหมดละ ส่วนตรงนี้จะล้างทำความสะอาดไว้ให้ ส่วนชุดนี้เป็นชุด เอ่อ เบรด อืม ก็สวยใสดีนะครับ จะทำความสะอาดไปให้อีกที พวกวงแหวนเล็กๆต่างๆเนี่ย จะจัดการให้หมดนะครับ พวกคราบฝุ่นอะไรเนี่ย อืม โอเค ยังไงเดี๋ยวไปชมตอน อ่ะ เดี๋ยวก่อน ผมต้องให้ดูชิ้น อ่า อันนี้คือสภาพลานะครับ อืม อืม เห็นไหม ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ล้างก็จะใสเหมือนเดิม อืม แต่บางทีอาจจะมีคราบลาที่แบบมันกินโค้ดเลนไปนะ ในกรณีที่มันเป็น เป็นลาแบบนานๆอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวไปชมตอนเสร็จเลยแล้วกัน ขอบคุณครับ หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็เบื้องต้นผมจะมา test การทำงาน อ่า อย่างเช่นตัวโฟกัสเนี่ยก็จะ smooth ขึ้น นะ คือเวลาจระบีแห้งเนี่ยมันจะมีช่องว่างเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะแบบฟึดไปอย่างงี้ อืม คือตอนนี้มัน smooth เท่ากันหมดละ ส่วนตัวปรับ F คลิกตามปกตินะครับ อืม นี่ปรับ F คลิกตามปกติ ตัวนี้เป็นฝ้านะครับ เป็นฝ้าบางๆนะ ที่ชิ้นท้ายชิ้นหน้าก็เป็น อืม แต่เป็นบางๆ ผมล้างแล้วล้างไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดู คือถ้าดูแบบเนี้ยมันจะใส เพราะว่าอันนี้ผมเปิดแฟลชนะ อันนี้เปิดแฟลช เวลาเช็คเลนส์เนี่ย แนะนำให้ส่องไฟย้อนขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่ะ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นฝ้านะครับ อันนี้ล้างไม่ออก แต่พวกราที่เคยมีอยู่เนี่ยหายไปหมดละ อืม คือเวลาเอาแสงส่องย้อนขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นชัด อืม อืม ถ้าไม่ได้ถ่ายย้อนแสงเนี่ย ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ บางคนแบบกังวลใจนะว่า เอ้ย ถ้ามันเป็นฝ้าเนี่ยไปใช้ใช้ได้ไหม คือถ้าไปถ่ายตามแสงเนี่ย อืม ก็ไม่เป็นอะไร ถ้าไปถ่าย ถ้าไปใส่ถ่ายย้อนแสงเนี่ยมันก็จะเป็นฝ้าบางๆ อืม มันก็จะนุ่มๆ อืม บางคนชอบนะ บางคนก็ไม่ชอบ อืม โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ตัวนี้ใช้งานได้ตามปกติ ราหายไปหมดแล้ว ชิ้น ชิ้นกลางอาจจะมีคราบราตายแต่แบบบางมาก มอง คือถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็น โอเค งั้นผมขอจบคลิปวิดีโอเทสไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ